จังหวัดหนองคายเร่งแก้ปัญหาจอกหูช้างและจอกหูหนูยักษ์กีดขวางทางน้ำไหล ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตำบลโพนแพง อำเภอรัตนวาปี ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตรวจสอบปัญหาจอกหูช้างและจอกหูหนูยักษ์กีดขวางทางน้ำไหล ก่อนนำข้อมูลที่ได้มาบูรณาการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่ตำบลโพนแพง อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย บริเวณหนองคอนและหนองคาด ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตรวจสอบสภาพปัญหาจอกหูช้าง และจอกหูหนูยักษ์ เจริญเติบโตปกคลุมเต็มหนอง ขวางทางน้ำไหล และยังเกิดการทับถมของซากจอกหูช้างจำนวนมาก ทำให้แหล่งน้ำตื้นเขิน สัตว์และไม้น้ำที่อยู่ภายใต้ผิวน้ำต้องตาย สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ ไม่สามารถใช้น้ำเพื่อการเกษตร การประมง และการท่องเที่ยวได้ นายอนุชา ขติยานนท์ ผู้อำนวยการกองช่าง องค์การบริหารส่วนตำบลโพนแพง กล่าวว่า สภาพการขยายตัวของจอกหูช้างและจอกหูหนูยักษ์ ภายในเวลาหนึ่งปี ลุกลามรวดเร็ว จากการประเมินเฉพาะในเขตพื้นที่ตำบลโพนแพงได้แก่ หนองคอน หนองคาด หนองวังหลวง กุดเขา มีจอกหูช้างและจอกหูหนูยักษ์ มากถึง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ตัน สร้างความเสียหายให้กับแหล่งน้ำอย่างมาก เกษตรกรและประชาชนได้ร่วมมือกันเร่งกำจัด แต่ก็ไม่สามารถยับยั้งได้ทัน จึงได้ของงบประมาณไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย เพื่อจะทำโครงการกำจัดวัชพืชดังกล่าว ภายหลังลงพื้นที่ นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ก็เรียกประชุมส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน กรณีวัชพืช จอกหูช้าง และจอกหูหนูยักษ์ กีดขวางทางน้ำไหล ในหนองน้ำสาธารณะสี่แห่งได้แก่ หนองคอน หนองคาด หนองวังหลวง และกุดเขา ในพื้นที่ตำบลโพนแพง อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย จุมพลสายแววข่าว Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน